มาทำสแกนขนาดนั้นคงไม่มีอะไร
One enemy remaining.
เดี๋ยว
ไอ้ตรงข้างหลังนะ
โป้งมีเหี้ย
อุ้ย
โอ้คือ
เออกูได้ช็อตแล้ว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 
ทำไมเป็นกันล่ะ
กูได้ช็อตแล้วไอ้เหี้ย กูได้ช็อตลงแล้ว
โอ้
กูได้ช็อตลงแล้วไอ้เหี้ย กูได้ช็อตลงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
Standing.
โอ้ยลูกเรียนเราก็น้อยใจนะเว้ยมึงรู้ว่า
Last player standing.
ไอ้ตังเจ็ดคุ้มจัดไอ้เหี้ยเจ็ดคุ้ม
ไอ้ เหี้ย
ไม่ให้คนลงมิดเลย
ไอ้เหี้ยมันอัดตัวกูนัดหนึ่งหายเลย
โอ้โหไปหาโอพีสัตว์ เฮ้ยโดนนั่นน่ะ140
โดนนั่นอ่ะไอ้เหี้ย
โคบโดนไป40มึงรู้ยัง
มันไม่ออกแล้วเนี่ย
ก็ไปคนละเม็ดอะ
กูเกลียด กูโคตรเกลียดเลยเหี้ยจังหวะเนี้ย
One enemy remaining.
อุ้ย วมูช
โมโห
30 seconds left.
หยิบแล้ว วิ่ง
หยิบแล้ว
มึง
มึงคิดยังไงว่ามึงเดินไปแล้วมันอยู่ขวาวะ
วิ่ง โอ้ วางเลยอ่ะ
การอ่ะมันเป็นตัวสแกนอ่ะมันจะแบบ
เฮ้ยซีไหมเดี๋ยวกูปลอมตัวให้
ไม่ว่ามันจะบุก
รอแป๊บ
โอเคมัน
มา หรือว่าแบบมันจะกันอยู่อ่ะมันต้องไปวางให้ได้เว้ย
จะเชื่อเหรอ
แล้วทำไมกูต้องวางวะ
แน่ใจเลย
อ๋อ
ไอ้หามึงไม่ได้ยินเหรอทีนี้คือตัวเปิดอ่ะ
โอ้ย
มึงเห็นตัวเปิดเราไหมอ่ะเนี่ย
หมดแล้ว
จะเปิดเพลง
กูทำไงดีอ่ะ
โอพีโอพี โอพีโอพี ห้ามเม็ดเดียว มึง3เม็ดเลย
Last player standing.
ยิงไม่โดนเลย
อ๋อกูลืมไปเคมันมีตัวฮิวสองตัวไอ้เหี้ย
ดูสโลว์
มึงหิวเยอะจังวะ
อุ้ย
One enemy
อุ้ย
โอ้ย
remaining.
วอมบูชกูว่าขวากูว่าขวา
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์หรือเปล่าแถวนี้ไฮไลท์หรือเปล่า
โอ้ย แต่กูว่าซ้ายว่ะ
อยู่ซ้ายครับ
Standing.
เอาหมด
โอ้โห
ว่าหมด
ตามมาวิ่งมาวิ่งมาหา
Quiet now.
มันน่าจะเดินยิงแต่มึงครับ
Scanning ahead. Found them.
ไม่นะ
Attackers win.
มิชวิลา
โอ้ย หลายหลายช็อต
หัวหมอด
เอาเอาฮะฮะฮะ
ฮะ เอาได้ช็อตได้ช็อต
ฮะเดี๋ยวฮะ
ตกใจมันตกใจมันตกมัน
ได้ช็อต
ฮะ
ได้ช็อต
ตกมันตก
ฮะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูได้ช็อต
ฮะ ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
กูได้ช็อตแต่ไม่เห็นไม่เห็นได้ยินเสียงไม่เห็นได้ยินเสียง
ฮะ เมื่อกี้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยเสียงอย่างดังอ่ะ โอ้
กูก็เล่ากูก็เล่าไปยังบ้าง ลบไปโอเค